สำหรับพี่ที่เป็นครอบครัวชาวนาค่ะ เบ้นอยากรู้ว่า คืออย่างเมืองนอกเนาะเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่รวยนะคะ
ครับ
แต่ทำไมเมืองไทยเกษตรกรถึงจนพี่ว่าเพราะมันเกิดจากอะไรมันมีอะไรที่มัน
ถ้า
ทำให้มันจนคะ
มองง่ายๆคือเราเนี่ยเป็นคนทำเกษตรกรคนทำสุดท้ายต้องไปซื้อปุ๋ยเขา
อืม
ซื้อปุ๋ยเขาซื้อยาฆ่าหญ้าเขา ซื้อมาทำผลผลิตออกมาได้ข้าวมาเยอะมากสุดท้ายเอาข้าวไปขายให้เขา
อืม
เขาก็เป็นคนตั้งราคา เขาก็กดราคา
อืม
แล้วสิ่งที่แม่พ่อลงทุนไปปุ๋ยยา ลงแรงไป ผลผลิตดี แต่ไปขายราคาต่ำ
อืม
ชาวนาจะอยู่ยังไงครับ
อืม
ชาวนาไม่เคยมีชาวนาคนไหนขายข้าวแล้วรวย
อืม
มีแต่คนรับซื้อข้าวรวย
อืม
มีคนขายปุ๋ยรวยคนขายยาฆ่าหญ้ารวย ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำไม ชาวนาที่ลงแรงเป็นเกษตรกรเกษตรกรรมที่ทำมาทำไมคุณไม่ให้ผลผลิตเขาดีๆล่ะ
อืม อืม
เขาจะได้ลืมตาอ้าปากได้